ปกติผมก็ชอบทานกาแฟอยู่แล้วครับ ก็เลยลองหรือลองขายกาแฟดี เป็นรถมินิบัสสมัยก่อนนะครับ คันนี้ประมาณ600,000ครับ ผมเอาไปได้มาจากจังหวัดน่าน มาเป็นซากแล้วก็ เอามาทำผมไปทำเป็นแบบร้าน ในตึกในบ้านหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดวันเจ๊งมันก็คือจบเลยหายไปเลย แต่อันเนี้ยเจ๊งผมก็แค่ย้ายที่เอง ก่อนหน้าที่จะเปิดร้านกาแฟผมขายเสื้อวินเทจมาก่อนครับ เป็นพวกเสื้อยืดเสื้อของสะสมครับ ใช่ครับ แล้วก็มัน หลังๆมันเริ่มขายไม่ได้ ขายไม่ดีด้วยโควิดด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง
เราก็เลยเริ่มคิดแล้ว
แล้วเรา ใช่ แล้วก็มีรถคันนี้อยู่แล้ว แล้วปกติผมก็ชอบทานกาแฟอยู่แล้วครับ ก็เลยลอง หรือลองขายกาแฟดี ก็เลยเริ่มเข้าไปศึกษาครับ ยิ่งรู้สึกหลงรักเลยครับ จากแค่ชอบธรรมดา กลายเป็นหลงรักก็เลยตัดสินใจเอ้ยเราขายกาแฟเลยดีกว่าหนึ่งผมชอบคำว่า drop ส่วนไอ้ class เนี่ยผมตอนนั้นผมติดหนังเกาหลีเรื่องอีทาวอนคลาส ก็เลยเอา drop กับคลาสมารวมกันเลยครับ เป็นรถมินิบัสสมัยก่อนนะครับ แล้วเหมือนกับว่า มันเป็นรถประจำทางที่กรุงเทพที่จังหวัดนนท์ แล้วพอปลดประจำการมันก็เลยไปอยู่น่าน ผมเอาไปได้มาจากจังหวัดน่านมาเป็นซากแล้วก็ เอามาทำก็ทำไปเรื่อยๆครับกว่า3 ปีครับกว่าจะเสร็จคันนี้ประมาณ600,000ครับ ใช่ครับ รวมราคารถ แล้วก็รวมหลาย ๆ อย่าง
ตอนที่เราตัดสินใจซื้อซากรถคันนี้มาเราคิดไหมว่ามันจะคุ้มกับการซ่อมไหมอ่ะ
ผมคิดว่ามันคุ้มแน่นอนครับ เพราะหนึ่งถ้าเกิดผมไปทำเป็นแบบร้าน ในตึกในบ้านหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดวันเจ๊งมันก็คือจบเลยหายไปเลย แต่อันเนี้ยเจ๊งผมก็แค่ย้ายที่เอง ผมชอบครับ ผมเก็บสะสมมานานแล้ว ถ้าที่บ้านจะมีเยอะกว่านี้อีก
ก็คือเป็นของที่เราเก็บสะสมตั้งแต่วัยเด็กปะ
วัยโตนะครับวัยเด็กไม่มีตังค์ซื้อครับ พอโตมาพอมีเงินซื้อก็ซื้อเก็บไว้ชอบอะไรก็ซื้อครับ ถ้าส่วนใหญ่เลยผมจะเน้นเป็นพวกกาแฟครับ แต่ว่านอกจากกาแฟไอ้พวก non-coffee มันก็มีครับ มีมัทฉะโกโก้ แล้วก็ชาไทย ถ้า house blend ทางร้านจะมี 2 ตัวหลักครับ ก็คือคั่วกลางแล้วก็กลางค่อนเข้ม ถ้าคั่วกลางคือจะมาจากทางภาคเหนือของเราเอง แม่สลวย ส่วนคั่วกลางค่อนเข้มจะ บริเวณลาวประเทศลาวครับ ส่วนใหญ่คนที่มาก็จะเป็นคอกาแฟ ส่วนใหญ่เขาก็จะอเมริกาโน่ไม่ก็ลาเต้ครับ มันหลากหลายหนึ่งแต่ละคนแค่เปลี่ยนอุณหภูมิรสชาติก็เปลี่ยนถ้ากดอย่างเงี้ยแรงดันแค่แต่ละคนทำในเม็ดตัวเดียวกันรสชาติก็ไม่เหมือนกันแล้ว